欢迎来到汉语课 ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม小学三年级大家好，林老师来啦อ่าหากนักเรียนมีข้อสงสัยในเรื่องการบ้าน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ今天我们还是在第一课动词วันนี้เราก็ยังอยู่กันในบทที่หนึ่งนะคะคำกริยาและการกระทำนั่นเองค่ะ我们来复习一下吧พวกเรามาทบทวนกันสักหน่อยเถอะเธออิงทิ้งอีเซิงทิ้งทิ้งแปลว่าฟังนะคะน่า听什么呢ฟังอะไรนะ音乐音乐เพลง爸爸的话爸爸的话คำสอนของพ่อนะคะไต้หวัน歌ไต้หวัน歌เพลงไทย看科安看四声看看แปลว่าดูค่ะ看什么呢ดูอะไรเอ่ย看电视电视โทรทัศน์นะคะ书书หนังสือ电影电影ภาพยนตร์ค่ะเสีย C E เสีย三声เสียเสียแปลว่าเขียนนะคะเสีย什么呢เขียนอะไรนะจื้อจื้อตัวอักษรสิ้นสิ้นจดหมาย พินอิน พินอิน พินอินนั่นเองค่ะ 吃吃อือ吃一声吃吃แปลว่า กินค่ะ 吃什么呢？饭饭แปลว่า ข้าว 汤圆汤圆แปลว่า บัวลอย ต้านเก้า ต้านเก้า แปลว่า เค้ก เฮอ เฮอเออเฮอ อีเชิงเฮอ เฮอแปลว่า ดื่มนั่นเองค่ะ สุย สุย น้ำ 牛奶牛奶นม 可乐可乐โค้ก 说吃我说一声说说แปลว่า พูดนะคะ จงเหวิน จงเหวิน ภาษาจีน ไต้เหวิน ไต้เหวิน ภาษาไทย อิงเหวิน อิงเหวิน ภาษาอังกฤษ สี ซีอีซี 三声洗洗แปลว่า ซักหรือว่าล้างนะคะ 手手มือ 衣服衣服เสื้อผ้า เหรียญ เหรียญ หน้า 坐 z 窝桌四声坐坐แปลว่า นั่งค่ะ 飞机飞机เครื่องบิน他的车他的车รถของเขา火车火车รถไฟ最后一个คำสุดท้ายนะคะคำนี้ก็อ่านว่าจั่วเหมือนกันนะคะจื้ออัวจัวซื่อเซิงจั่วแต่จั่วคำนี้แปลว่าทำนั่นเองค่ะจั่วเย่จั่วเย่แปลว่าการบ้านใช่ใช่ผักกงจั่วกงจั่วทำงาน作业来了การบ้านนะคะ ให้นักเรียนแปลคำศัพท์เป็นภาษาไทย และเขียนพินอินให้ถูกต้อง ดูคำตอบได้จากหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ 作业来了การบ้านนะคะ ให้นักเรียนแปลคำศัพท์เป็นภาษาไทย และเขียนพินอินให้ถูกต้อง ดูคำตอบได้จากหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาจีนก็จบลงแล้วค่ะ今天中文课就结束了。同学们别忘了回去复习哦。อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ下个星期见，再见。